คอนน้องปายเมื่อคืนนี้จ้าทุกคน น่ารักมาก ดูลุคการแต่งตัว ดอกไม้เต็มตัวเลยจ้า เธอเหมาะ อืม เธอเหมาะ คือ เธอเหมาะกับดอกไม้ เพราะเธอสวยอะทุกคน น้องน่ารักมาก น่ารักจริงๆ ดูลุคการแต่งตัวใดๆ คือฝนตกเอ็นดู จากไปดูศิลปินกลายเป็นผู้ประสบภัยกัน เอฟ ซี ของเรา แต่น่ารักทุกคนคือไม่มีบ่นไม่มีหวั่น ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ขอให้มีนุกปายเหอะ ฉันไปได้หมด รักเขา อืม น่ารักมาก แต่ใดๆตอนเนี้ยทุกคน บุ๋มอะนะ ไปดู <laughs> ไลฟ์เจนนี่ค่ะ ดูเขาขายของฉันงงมาก ฉันลุ้นกับเขา บ้านนั้นได้ห้าล้านสิบล้านอะไรก็ว่ากันไป บุ๋มก็ไปลุ้นกับเขาค่ะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งลูก ดูความน่ารักของเขาสิ ทุกคน ปายนางน่ารักเนาะ ความสดใสความเป็นธรรมชาติของเขามันมันมาเลยอ่ะ อืม น่ารักจริงๆ
พระเจ้า ซื้อรองเท้าใหม่ให้เลย โอ้ย นอนอยู่ห้องก็ดีอยู่แล้ว เอามันตกระกำลำบากกันทำไม อย่าพูดแบบนั้น โอ้ยพระเจ้า ทำไมไม่ใส่เกือบกี้มาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี เป็นเพราะคอรอดแจกลมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ห่างกันนิดหน่อย อยู่ห่างกันนิดหน่อย แต่ใกล้เบียร์ เย่เย่เย่ไอ้กี้คุณนายหวัง ไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนตอนนี้เนี่ยไปก่อน ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักมันคืออะไร ยินดีต้อนรับผู้ประสบภัยทุกท่านครับ
ยินดีต้อนรับผู้ประสบภัยทุกท่านครับ เสียงปรบมือคือเสียงสังวานโอ้อะไร เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ วันนี้เราอยู่ท่ามกลางดอกไม้ครับ แน่นอนรองเท้าผมเลอะไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้กองก็ตั้งได้นิดหน่อยครับ พื้นที่ก็เล็กนิดนึง แต่ตีไม่ได้เหรอ เดี๋ยวตีแบบกองใน iPad ครับ อ่ะเปิดวงขึ้นมาเลยเปิดวงเปิดวง อุ้ยเท่ว่ะ แล้ว
เอา iPad iPad แพด iPad หน่อย ไม่ เปิดเปิดไลน์ iPad หน่อย
ปรากฏว่าปายยังไม่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ตามจริงผมต้องออกทางหลังเวที โอเคไหม โอเคไหมครับ อ้าว เช็ค one two three เฮ้เฮ้เฮ้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งภาษาดอกไม้ครับ ลองได้ลองช่วยกันลองไม่ได้นั่งสมาธิจงกรมแล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทกันอย่าเพิ่งนอนหลับ รู้เลยว่าตาปือ ตาปือ พี่เอาไฟออกได้ไหมมันแสบตา ดูดีนะ ปิดเลยปิดเลยตัวนั้นน่ะปิดเลยปิดเลย ปิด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 เออเออเดี๋ยวเจ๊ปิดเลยเดี๋ยวเจ๊ปิดเลย เดี๋ยวเจ๊ปิดปิด ปิดเลยปิดเลย ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด ปิด ปิด จงปิด